โอเคผมก็เข้ามาแล้วนะครับกับประเทศแว้นนะครับผม ก็ไปเจอมาใน TikTok นะ นี่ข้างหน้าเราเห็นไหมทุกคน รถอะไรวะน่ะ เฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ รถอะไรอ่ะร้อยยี่สิบห้าทุกคนเยโด มีเสียงด้วยเดินหอบด้วย <laughs> เดี๋ยวแล้วขั้นแรกมันเสกรถกันอ่ะเดี๋ยวผมไปดูใน TikTok เอ้ยไม่ใช่ใน Discord ก่อนนะแป๊บนึง
Five minutes later.
โอเคไปดูมาละวิธีเสกรถกด เอฟ หนึ่ง นะครับโอ้โห เอ้ยแม่งเหมือนจะมันกว่า จี ที เอ แซนอีกว่ะไอ้เหี้ยไหนมาลองดูดิ กด เอฟ หนึ่ง เสกรถนะโอ้โห รถเยอะว่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยมี ดีมห้าสาม เอ็น จี โอ ร้อยสิบ ไอ โซกเซง ร้อยยี่สิบห้า เอ็ม เอส เอ็กซ์ มีลีดด้วยนะ มีสปิโก้ เค อาร์ Victor N Max พี ซี เอ็กซ์ Forza X Max เอ ดี บี Lion อุ้ยรถไฟฟ้าก็มีเหรอวะ อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม แซด สองร้อยห้าสิบเฮ้ย รถเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ย แต่รวมๆแล้วก็ เดี๋ยว ดูก่อนจะเอารถอะไรดีวะ อืมผมเอาอะไรดีวะ เอาเอาดีมาก่อนแล้วกันนะ ย้วย นี่มันก็บอส จี ที เอ แซนดีกว่าโอ้ เออก็น่าจะใช่นะเอามอส จี ที เอ แซนมาแปลงลงอะนะเออเฮ้ยมันดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมอบกับตัวอะไรอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะหมอบกับตัวอะไรวะ อ๋อกดชิปกดชิปทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวดูรถก่อนนะ โอ้โหนี่มันแบบ พร้อมซิ่งเลยนี่ว่ะอือหือ โดยรวมมันก็มอด จี ที เอ แซนนั่นแหละเออแต่ว่าเขาเอามาแปลงลง FiveM นะครับ ก็ตีเหมือนกันนะเจ๋งดีเดี๋ยวลองเอาร้อยสิบทรงเชงมาดิ อ้าว อ้าวเดี๋ยวนะ น่าจะกำลังโหลด mod อยู่นะครับผมเพิ่งเข้ามาเอ้าเอ้ยคันนี้เสกได้ทุกคนเฮ้ย ร้อยสิบไอวะเอาเฮ้ย อ๋อโอเคมันเพิ่งโหลดพอดีนะครับ อันนี้เป็นร้อยสิบตัวเก่าเดี๋ยวผมจะเอา เอาตัวใหม่แล้วกัน แหม เฮ้ ไปเดี๋ยวเราไปลอง test ดูนะกด เอฟ สอง warp นี่ครับ แว้นหลังถนนเมืองญี่ปุ่นสี่แยกเอ้ยมีสี่แยกด้วยเหรอไหนลองดูดิสี่แยก อ๋อ สี่แยก FiveM คือตรงนี้เหรอวะเนี่ยโอเคโอเค เดี๋ยวลอง ไปแว้นหลังถนนแล้วกัน เอาใช่ไหมเออใช่ทุกคนนี่ตรงนี้เลยที่ผมเห็นใน TikTok แล้ว เขาแข่งกัน แบบนี้เลย โอ้โหเฮ้ยมีมีคนมีคนอยากเชงเอาใช่หรือเปล่าอ้าวเข้าไปทางโน้นว่ะ นี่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  เฮ้ยเขาจะมาปล้นรถปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะลองไปคุยกับเขากัน โหลครับโหลครับเชงเปล่าครับ เฮ้ยเฮ้ย เขาน่าจะรับคำท้าแล้วทุกคน เจ๋งว่ะ เอา เอา ลืมบีบแต่บอก โอ้โหยัดแก้ร้อยสิบโคตรแรงเลยว่ะ สองร้อยสี่สิบแล้วทุกคน โอ้ยอะไรสวนอ๋อเรียนโนนนะทุกคน ยัดแก้ก็แรง ร้อยห้าสิบ จี แล้ว เฮ้ยนึกถึงสมัยก่อนตอนเซิร์ฟไอรอนแมนเขายังไม่ปรับเลยอะที่ว่ารถมันวิ่งสามร้อยสี่ร้อยอะเออ อันนี้เดี๋ยว <laughs> พอเขาตั้งเข็มไมเวอร์แล้วมันก็มันดีนะ มันรู้สึกถึงความแรงดี แต่อันนู้นเขาก็แค่เปลี่ยนเลขเฉยๆนะเพราะว่าความแรงมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับที่เซิร์ฟไอรอนแมนนะ แล้วก็ผมไม่ได้เข้าไปเล่นนานแล้วด้วยเดี๋ยวก็ ลองเข้าดูแล้วกัน หาเวลาไปเข้าดูแล้วครับ <laughs> แต่ตอนนี้แม่งมันกว่า FiveM ว่ะ เฮ้ยใกล้สุดแล้วทุกคน โอเคสุดละ โอ้โหเบรกดีด้วย อุ้ยยึดเค เค อาร์ เค อาร์ ไอ้เหี้ย เสียงมันดังไปหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวลอง ลดเสียงก่อนนะแป๊บนึง รู้สึกว่าเสียงมันจะดังไปนะเนี่ย เอาซักอ่ะครึ่งแล้วกัน โอเค อ๋อลงรถแล้วหายด้วยโอ้ เหมือน จี ที เอ San เลย เออดีเหมือนกันนะ ลดอาการกระตุกเดี๋ยวเอา ลดอะไรดีวะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ Serpico เค อาร์ เอา เค อาร์ มาแล้วกัน ไป <laughs> เออมีเสียงเลย วิเดี๋ยวลองดูคันอื่นดิคันอื่นมันจะมีเสียงมั้งไหม เอาเอาหลีดแล้วกันอ่ะเอาพวกรถสายพานมาแล้วกัน อยากรู้ว่าเสียงมันเป็นไงนะ เอาคันไหนวะที่มันน่าจะลั่นๆหน่อยเอาฟอร์ซ่าแล้วกัน อืมอุ้ยเสียงใช้ได้เหมือนกันนะ เฮ้ยฟอร์ซ่าสีนี้ผมผมก็เคยทำนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลงแจกนะแต่ว่าผมทำแบบเป็นสีฟ้าแบบนี้แหละกับล้อสีเอ๊ะล้อมันเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย ทำไมผมดูใน TikTok เขาเป็นล้อสีเหลืองวะเดี๋ยวไปดูแป๊บนึงนะ อ๋อโอเคกด เอฟ สาม ฟังก์ชันต่างๆฟังก์ชันต่างๆอ๋อ อ๋อแค่ซ่อมรถอย่างเดียวนะ แล้วก็กดอะไรอีกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใหม่กัน อ๋อมีทับ skin กับทับหนึ่งสองสามด้วยทุกคนเฮ้ยเจ๋งว่ะ โอเค โอ้ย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 ไปแล้วโอ้ย ยังไม่ได้ทับหนึ่งสองสามเลย หืมอุ้ยคันนี้แรงมากทุกคนฟอร์ซ่าโคตรแรง สามร้อยสามสิบแล้วเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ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 เสียงอยู่ข้างหน้า เฮ้ยอ๋ออุ้ยโอ้โหมีคนอยู่เลนนู้นด้วย อุ้ย เค อาร์ แรงมากทุกคน ฟอร์ซ่ายังสามร้อยกว่าแล้วนะ แต่ เค อาร์ มันเท่าไหร่วะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจอด test ก่อนเลยแล้วกัน ไป อุ้ยมันยังมีคันที่มันแรงกว่านี้อีกเหรอวะ เดี๋ยวลองเอา เค อาร์ กัน เค อาร์ หรือสปิโก้เมื่อกี้นะเดี๋ยวลองเสกสปิโก้กัน เย้ย <laughs> นี่มันสปิโก้พิชาติฟาร์มนี่หว่า <laughs> นี่มันรวมมิตรเลยนี่หว่าอ่ะวิกเตอร์ดูดิรถใคร อ๋อโอ้ยรถคันนี้เหมือนผมเคยเห็นใน ไอ้นั่นอยู่แล้วใน YouTube เจ๋งดี โอ้มันน่าเสียดายเนาะน่าจะเอารถตัวเองมาลงด้วยเนาะเออ เดี๋ยวเอา เค อาร์ กันนะ โอเค เค อาร์ หืมเสียงเร้าใจมากโอ้ยเย็ดเค เค อาร์ มึงบอกท่านี้เหรอเนี่ยโอ้โห มาลองนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 พิมพ์ก่อน ทับสามสองหนึ่งใช่ไหมโอเค อุ้ยมีคนจับวีด้วยทุกคน อือหือ รถใครเนี่ย อ๋อไม่มีรถบอกแล้วมีแต่บอกชื่อนะ คนทำเวลาดีสุดเอ่อหกจุดเก้าโอเคเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราจะลองจับวีก่อนแล้วกันเอ้ยแม่ลองสามสองหนึ่งดูก่อน อ๋อโอเคสามสองหนึ่งเป็นงี้ โอเค เดี๋ยวลองไป test ดูที่ map อ๋อสนามแข่งเลยแล้วกันนะ อ๋อมี track A track B ด้วย สนามแข่งก็อยู่ที่สนามบินนี่ครับ โอเคนี่แหละผมจะแข่งกับร้อยห้าสิบเนี่ยเอ๊ะร้อยยี่สิบห้า มาพร้อม สามสองหนึ่งไป โอ้ยจะแค่ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อไปกลับเหรอ โอ้ไปกลับครับอือเชื่อโคตรแรง โอ้ย ทำไมมันเป็นสามร้อยที่มันแรงยังวะ รอบจัดกว่าฟอร์ซ่าอีก ที่ร้อยยี่สิบห้าไอสอจอเหรอ เย้ย โอ้ยโคตรเท่ โอ้ป้ายทะเบียนรอทอคอ รอทอคอ โอเค มาเขาคงไม่จับวีใช่ไหม ผมจะแข่งกับรถไฟฟ้าแล้วทุกคน ยังไงยังไงครับยังไงครับ ยังไงโอ้ยมีวิบากด้วย ยังไงยังไง เอ้าเฮ้ย <laughs> โอ้ยออกตัวยกโอ้ <laughs> เหี้ยร้อยยี่สิบห้าโคตรแรง นี่ผมไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ยแค่เดินหน้าเฉยๆแม่งออกตัวยกล้อเฉยอ่ะ โอ้โห ของสจนี่มันแรงจริงๆเออจะยกอย่างเดียวแล้ว มาเดี๋ยวลองออกตัวแบบกดหมอบค้างดูดิ ไป เดินหอบได้ป่ะโคตรเจ๋ง มาคราวนี้จะออกตัวแบบกดหมอบค้างนะไปสามสองหนึ่ง เออยกร้อยแล้วทุกคนเนาะ <laughs> เอาตายเลย <laughs> เจ๋งอ่ะ เดี๋ยวลองไปเมืองญี่ปุ่นดิ อ้าว <laughs> เมืองญี่ปุ่นยังไม่ได้โหลดโอเคคงไม่ได้ไปละเอาไปแว่นหลังถนนดีกว่าอู้ยอะไรวะ มีปืนด้วยเหรอก็ไม่มีนะ ทำ <laughs> ไมปั๊มระเบิดวะ ผมว่าไม่วิกเตอร์ก็เคลียร์แล้วแหละ แรงสุดในนี้นะคิดว่านะ มา เดี๋ยวจะลองเอาวิกเตอร์มาสวนดูนะครับ โอ้โหเสียงเครื่องดังมาก อ้าวเฮ้ยเขาเพิ่งนับวิ <laughs> เพิ่งนับสามก็ออกตัวกันแล้วโอ้โห ไม่ทันสมัยเลย ไอ้พวกนี้ ตอนนี้นะครับรถแรงมาก เสียงเครื่องดังมากหนวกหูไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงผมพูดไหม เพราะว่าเสียงเครื่องมันค่อนข้างดังนี่ขนาดปรับไป ถึงตรงกลางเองนะเนี่ยขีดกลางเองแล้วเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ความเร็วได้สามร้อยสี่สิบสองนะครับ นอนขี่อย่างแรงเลย ตอนนี้ท้ายสุดเอ่อร้อยยี่สิบห้านะครับผมร้อยยี่สิบห้าสีเขียวนะ ตามท้ายนะครับผมผมก็ตามท้ายเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ตามท้ายหรอกโอ้อันที่จริงถ้าออกตัวพร้อมกันนะผมอาจจะอยู่หน้าๆด้วยซ้ำนะ เออ อันนี้พวกนี้มันไม่รอนับวีมันใจร้อนจัดไอ้พวกนี้อ๋อเรียบร้อย อ๋อ ไม่ตายว่ะไม่ตายแต่เกือบตาย นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับประเทศแนวแว้นรถนี่ครับผมก็ใครอยากมาลองเล่นก็มาลองเล่นได้นะแต่ว่าเข้าให้มันทันหน่อยนะเพราะว่าแมปเอ้ยเพราะว่าประเทศนี้เขาแม็กสุดแค่สี่สิบแปดคนนะอันนี้ผมกดเข้าตั้งหลายครั้งเนี่ยกว่าจะเข้ามาได้นะครับผมพอเข้ามาได้ผมก็เอามาอัดเลยนะเออตอนแรกว่าจะออกประเทศแล้วก็ไปอัดนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาต้อง กลัวว่าจะเข้าไม่ทันก็เลยอัดไว้เลยดีกว่านี่ครับผมโอเค ก็ใครอยากมาเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ในใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ยกมือได้ไหมกด X ยกมือไม่ได้กดอะไรได้บ้างเนี่ย โพสท่าอะไรไม่ได้เลยวะ อ๋อเอ้ยอ๋อมีปรับเลนวายด้วยป่ะ <laughs> เฮ้ยเจ๋งๆอ่ะก็แค่นี้แล้วกันไปละ